ต้นขวดออสเตรเลียค่ะ ความสูงของต้นนะคะจะอยู่ที่1.50 เมตรนะคะ แต่ไม่เกิน 2 เมตรค่ะ บางต้นก็อาจจะเกินบ้างนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราแถมให้ แล้วก็รากแน่นเดินดีกันแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่เป็นรากของเขาค่ะ ไซส์นี้นะคะ ราคาหน้าสวนต้นละ 1,000 บาทนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ จากไซส์นี้สามารถจัดส่งได้แบบแพ็คตะกร้านะคะ ราคาต้นละ 1,300 บาทเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นสุดๆเลยค่ะ ถ้าสนใจรีบทักสั่งซื้อกันเข้ามาเลยค่ะ